ดีค่ะ วันนี้จะพามารู้จักกับบอนสีที่มีชื่อว่าประดู่แดงนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้เป็นไม้หน่อนะคะ ใบมันเงาดำอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ต้นนี้ไม่ค่อยโดนแดดนะคะ ถ้าเลี้ยงแดดดีๆ น้องจะดำมาก ดำแล้วก็แดงสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ กระถางเล็กค่ะ ดูสิคะ กระถางเล็ก กระถางเล็กนี้อยู่ในตู้ที่โดนแดดนะคะ ดูนะคะ แดงกว่าต้นโตอีกนะคะ ความจริงจะแดงแล้วก็ดำได้มากกว่านี้อีกนะคะ เมื่อโตไป กระถางเล็กของเราอยู่ที่4 นิ้วนะคะ นี่นะคะ มีจำนวนแค่4 ต้นนะคะ เพราะว่าที่สวนก็ปล่อยไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ไปปล่อยที่งานประกวดที่บุรีรัมย์เนาะ จนไม่พอกันเลยทีเดียว นี่นะคะ อันนี้เป็นต้นใหญ่ไม้หน่อค่ะ ต้นแม่ไม่ได้เอามาให้ดูเพราะว่าเข้าหน้าหนาว ยุบตัวไปแล้ว เพราะว่าผ่าด้วยอะค่ะ ก็เลยยุบตัวไปแล้ว นี่นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถโทรมาได้ตามเบอร์ด้านล่างเลยนะคะ สนใจโทรมาได้เลยนะคะ มีจำนวนแบ่งค่ะ คลิปหน้าที่สวนจะพาไปดูบอนสีที่มีชื่อว่าอะไร สามารถกดติดตามได้ที่ช่องบ้านสวนศศิภาได้นะคะ สวัสดีค่ะ